อีผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันก็โง่เนาะซื้อน้ำแดงฉันอะขวดละตั้งร้อยหนึ่งแน่ <laughs> มันจะรู้เปล่าวะว่าน้ำแดงที่ฉันเอาไปขายให้มันอ่ะก็เอามาจากศาลพระภูมินี่แหละ <laughs> เอา นี่มาก็ดีละมามามาช่วยฉันปิดฝาหน่อยฉันจะได้เอาน้ำแดงไปขายต่อไงเร็วๆ
ไม่เอาอะไม่เอาอะ เราไม่ดี ยังเซ็งๆอยู่เนี่ย คิดดูดิวันนี้ทั้งวันไม่มีใครมาซ่อมรถสักคันเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยฉันก็เหมือนกันนั่นแหละสงสัยอากาศอ่ะมันคงจะร้อนอ่ะคนมันก็เลยไม่ออกจากบ้านมาซื้อน้ำฉันอ่ะโอ้ย พูดแล้วก็เซ็งว่ะแต่ว่าโชคดีนะที่ฉันอ่ะไม่ต้องลงทุนซื้อน้ำแดงเลยสักบาทน่ะ
เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เราแย่แน่
พี่ฉันว่านะมันคงเป็นเพราะว่าน้ำมันอ่ะมันคงแพงขึ้นอ่ะคนอ่ะมันก็เลยไปใช้รถสาธารณะมากกว่ารถส่วนตัว
โอ้ยแถวนี้ไม่มีใครรถพังต้องซ่อมบ้างหรือไงจ๊ะ โอ้ย
เออแล้วพี่จะทำยังไงอ่ะให้คนเอารถอ่ะมาซ่อมกับพี่อ่ะแต่จะว่าไปถ้ารถเขาไม่พังอ่ะแล้วใครเขาจะเอารถมาซ่อมกันแล้วโอ้
ใช่ดิคิดดิคิดคิดเนี่ย ฮึม ฮึมฮึม คิดออกแล้วเว้ย
<laughs> หัวเราะแบบนี้ทำหน้าแบบนี้ ต้องไม่ใช่ความคิดดีๆแน่ๆเลย
แหม่ มันก็ไม่ต่างหรอกว่าเก็บน้ำแดงไปขายเนี่ย
เอา พี่เศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้มันก็ต้องประหยัดดีตกลงคิดอะไรออกอ่ะ
ถ้ารถเขาไม่พัง เราก็ต้องให้มันพังเขาจะได้มาซ่อมกับเราไง
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะความคิดพี่เนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยอะ
นี่ใครนี่ใครนี่
มดที่รักไง
แหมพอได้ตังค์มาที่รักทิ้งไอ้มดไอ้มด
ผัวจ๋าผัวจ๋า
จะเมียจ๋าเมียจ๋า
ผัวจ๋าผัวจ๋า
เมียจ๋าเมียจ๋าไม่อยากไปนะบอกแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
นี่นี่แต่งานเนี้ยต้องยกให้เป็นความดีความชอบของพี่เลยนะ เพราะพี่เป็นคนคิดแผนเอาไขควงไปตอกยางรถยนต์มันให้ยางมันแตกแล้วก็ได้เงินมันมาไง <laughs> นี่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  ได้มาตั้งสามพันห้าแน่ <laughs> แถมมันยังไม่รู้ด้วย ว่ายางแห้งไปอ่ะเป็นยางเก่า
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
อุ้ยแผนพี่นี่แม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะแบบเนี้ยเราต้องทำอีกอะ
นี่ประหยัดเลยมันแน่อยู่แวว
เฮ้ยพี่ มีคนเอาน้ำแดงมาไหว้อีกว่ะรีบไปเก็บเถอะฉันจะได้เอาไปขายไง
เปิดฝารอ
ไปเลย อืมเบาๆสิ
น้ำแข็งละลายหมดแล้ว
พี่
<laughs> เหยื่อรายใหม่มาเว้ย
<laughs> รออะไรอะพี่จัดดิ
ไปดิ
ไป พี่จัดการเลยเร็ว
เอ้าเฮ้ย นี่ยางรั่วได้ไง
พี่ดูดิ
เชี่ยตำรวจ
ตำรวจเหรอเอาไงดีวะพี่
แบบนี้พี่ว่าอย่าเสี่ยงเลยไปเถอะ
นี่ จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ
นี่ พวกคุณเป็นใครครับเนี่ย
คุณตำรวจคะสองผัวเมียคู่เนี่ยเจาะยางล้อรถคุณตำรวจค่ะ
ผมเปล่านะครับ
ใช่ค่ะเปล่านะคะเราสองคนไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมผมผ่านมาผ่านผ่านมาแถวนี้ครับนี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันก็เอาความจริงมาพูดไงจริงๆนะคะคุณตำรวจฉันโดนสองคนนี้หลอกมาก่อนค่ะสองคนนี้เจาะยางล้อรถฉันแถมยังเอาน้ำแดงที่เก็บมาจากศาลเนี่ยมาขายให้ฉันในราคาหนึ่งร้อยบาทอ๋ออีกอย่างนะคะยังเอายางที่เปลี่ยนเนี่ย เป็นยางที่ใช้แล้วด้วยค่ะ
พูดอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม
มีหลักฐานเหรอฮะอย่ามาพูดมั่วๆนะ
ใช่ใช่
ฉันไม่ได้พูดมั่วๆนะแต่หลักฐานเนี่ยฉันมี นี่ค่ะคุณตำรวจ ขอให้ลูกช้างเจอแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีด้วยเถิดสาธุ เฮ้ย นั่นมันคนขายน้ำกับช่างซ่อมรถนี่หว่า ทำไมดูสนิทสนมกันจัง เอ๊ะ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่าแผนของเราเนี่ยมันจะได้ผลอะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีผู้หญิงคนนั้นอะมันก็โง่เนอะซื้อน้ำแดงฉันอะขวดละตั้งร้อยหนึ่งแน่ <laughs> มันจะรู้เปล่าวะว่าน้ำแดงที่ฉันเอาไปขายให้มันอะก็เอามาจากศาลพระภูมินี่แหละ
นี่นี่แต่งานเนี้ยต้องยกให้เป็นความดีความชอบของพี่เลยนะ เพราะพี่เป็นคนคิดแผนเอาไขควงไปตอกยางรถยนต์มันให้ยางมันแตกแล้วก็ได้เงินมันมาไง
เลวมาก แบบนี้นี่เอง
จะไปไหน อย่ามาเล่นกับระบบนะ
คุณตำรวจครับเออผมไม่ได้นะครับผมขอโทษครับผมผมผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ทำอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะเราสองคนไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณตำรวจ ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ เอาไขควงมาตอกล้อรถคนอื่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอไหนจะน้ำแดงที่เก็บมาจากศาลอีก นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้ซวยฉันคงไม่ได้เห็นความชั่วของพวกแกสองคนหรอก ป่านนี้คงไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นหรอกใช่ปะ
โถ่ย ก็ให้ทำไงได้วะก็เศรษฐกิจเงี้ยถ้าไม่ทำงี้ก็อดตายดิ
โอ้ คนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเขายังไม่เลือกวิธีที่ผิดเลยอย่าเอาเศรษฐกิจย่ำแย่มาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้มันน่าสมเพชคุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ไป
ไม่ไปครับคุณตำรวจ
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าดื้อ แล้วก็เก็บหลักฐานไปด้วย อย่าเล่นกับระบบ